ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม ยัง
มีปัญหาอะไรคะ
ไม่เลิกลา
หมายถึงว่า
พอร้านข้าวต้มเสร็จ มาโรตีตกต่อ เขาบอกว่าร้านในตำนาน
อยู่ที่ไหนคะ
ฮะ
ตำนานก็คือ
เมืองกระบี่ครับตอนนี้อยู่ที่กระบี่ที่ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไร ถนนมหาราช
เป็นถนนที่มี อาหารอร่อยเยอะนะถนนมหาราช
เฮ้ยถนนนี้มีลิงหิ้วของ
เขาเรียกคิงคอง
คุณรัชนีดู มีคิงคองหิ้วไฟ เขียวกับไฟแดง
จริงๆเขาก็มีทั้งเมืองนั่นแหละพี่
ฮะ
เขามีทั้งเมืองลุงก็เป็นลิงเมืองกระบี่เป็นเมืองลิง
คิงคองหิ้วไฟเขียวไฟแดงมีหลายตัวนั่นน่ะ
แต่ละแยกสัตว์จะไม่เหมือนกัน
สั่งอะไร
ร้านนี้ขายดีจริงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
คนนั่งกันเต็มเลยขนาด3 ทุ่มนะ
ยังไม่มีใครได้เลย
แล้วก็อ๋อ
อ้าวแล้วนี่ใครกินไว้นี่
เก่ายังไม่เคลียร์เลย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะฮะ
อ้าวไม่ใช่ของเราเนี่ยเดี๋ยวคิดตังค์เพิ่ม
เขาเคลียร์โต๊ะไม่ทัน
เอาน้ำชา
เอาชามดิ
เอาชาจืดนี่แหละ ร้านนี้มีชื่อไหม
โรตีหน้าวก
เขาเรียกโรตีหน้าวก
โวกคือชื่อห้างเหรอ
โวก
ห้างเก่าแก่ของที่นี่
อ๋อโรตีหน้าโวก
ห้างโวกอ่ะ
ถ้าเราร้อนก็ไม่นั่ง
แต่วิธีทำโรตีของเขาแปลกนะเขาใช้ จานอะสับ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 อยู่ตรงจานแล้วก็เป็นแผ่นๆ ดูนะคะให้นั่งตูตั้งแต่แรกเลยเอาแป้งวางปุ๊บ แล้วเขาก็จะเอาจานเนี่ยคอยสับสับสับให้แป้งเป็นชิ้นๆนะคะ
จานไม่ได้สับจานเขี่ยครับ
เขี่ยแต่ว่าเอาตะหลิวสับใช่ไหม แล้วสักพักหนึ่งก็จะ เป็นชิ้นใครชิ้นมัน จะไม่มีการม้วนไม่อะไรเลยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วก็จะดึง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  เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ ได้แล้ว
อืม
อ้าวให้น้ำชามาแล้วนะ
น้ำชามาเดี๋ยวพี่
ต้องอันนี้ก่อนไหม
จ๊ะ เดี๋ยวคุณกำภูจัดการค่ะอาเซลเออร์
เทให้
ขอน้ำชาแก้ว
ลิงน้ำชา
เดี๋ยวเราเข้มข้นอีกสักหน่อยไหม
ทำไมแก้วไม่เท่ากัน
เอาคารวะกังวะคารวะกังด้วยนะ
ทำไมต้องมือปิดวะ
คารวะ
ทำไมลวกปาก
<laughs>
เดี๋ยวภาพมันไม่ได้ว่ะภาพเมื่อกี้ตันกำมัง
ก็
ก็จะช้าออก
อุ่นๆชื่นใจดีนะ หอมดี
เมื่อกี้ยังผสมนะ
อันนี้น่าจะเป็นชาหอมหมื่นลี่นะ
ชาแบบนี้ไม่ทำให้
ไม่มี
ตาแข็งนะ
คาเฟอีนใช่ไหม
มันชื่นใจนะ รู้เลยว่าเป็นชาแท้ อุ้ย
เนี่ยนุ่มโรตีนุ่ม
อุ้ยอุ้ยอันนี้แปลกเขาเรียกโรตีแบบนุ่มใช่ไหม คือมันแบบเป็นแบบ เป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะ เหมือน
ที่นุ่ม
โรตีก็ทอดตอนที่ไปที่มานี่มันถ้าอยู่
เป็นเทคนิคการทำโรตีที่ไม่เหมือนใครนะ
เคยเห็นเขาเอาแค่เอากระดาษมา ที่นี่ใช้จาน
เขามัน
แต่ว่าไปแล้วถ้าอยู่กรุงเทพเราก็ไม่มีโอกาสได้กินโรตีตอนกลางคืนแบบนี้นะ เนาะ
เพราะอะไรคะ
พี่ไม่กินแน่นอน
มันไม่มีนะ
ไม่มีเพื่อนนะพี่ รับรองนะ
มันไม่มีเพื่อนกินเหรอคะ
มันไม่มีคนชักนำไปสู่วงการ
เอาไปไม่เจอไป
ก็เราว่าจันบุญนะอร่อยสตรีทโรตีชาชัก
จริงๆอ่ะเขามีขายหมดแหละแถวห้วยขวางแถวสม
พี่ต้องไป
มีเหรอไม่มี
ท มีทุกอย่างเมืองไม่เคยหลับห้วยขวางอ่ะ
แต่ยังว่ามันไม่ได้บรรยากาศ
เฮ้ยเดี๋ยวสักวันนะเดี๋ยวผมจะรอพี่เลิกจัดวิทยุ
เออ
ไม่ออนเดี๋ยวสักวันพอ3 ทุ่มลงมาดักแกเดี๋ยวผมจะพาพี่ตะเวน
พี่อยากกินอะไร
มีเพื่อนกินไก่ย่าง
เสียงอะไร
ทำไม
เสียงทุบโรตี
เพื่อนชายมีเยอะรออยู่แล้ว
เต็มวัดเลยตอนนี้ ไม่ใช่วะ
ฝรั่งเขารู้จักโรตีไหม
นี่เขาจะเป็นพวก
ภาษาฝรั่งเรียกว่าอะไรคะโรตีเนี่ย
แป้งเค้กรับไม่รู้
ปรากฏว่าเรานั่งอยู่นะคะมีสาวชาวต่างชาติค่ะมาทำคอนเทนต์ด้วย ดูนะคะแกก็ยืนพูดไปแต่ว่าแม่ค้าบอกว่ารออีก20 นาทีนะแกถึงจะได้โรตีนะ
พอแพ้กลับมา
นับแต่นาทีนี้เป็นต้นไป
พอแพ้กลับมาที่โต๊ะเราครับเป็นคนนั่งหลับ
แพนกลับมาที่โต๊ะเรา <laughs> รอมาเกือบ20 นาทีแล้วเรายังเป็นอาหารว่างกันอยู่เลย <laughs> แต่เราก็เต็มใจรอนะคะ ดูแต่ละคนแต่ละโต๊ะเขาก็รอกันนะ
มันเป็นเวที
เขาเรียกว่าเป็นการมาทานแบบ
สาธารณะ
เอาบรรยากาศ
ใช่
ดูแต่ละคนก็ตั้งใจมาทานแบบ
ก็ถามว่าเราจะกินได้สักกี่แผ่นคงไม่กี่แผ่นหรอก
นั่งคุยกับบรรยากาศไม่หรอกครับ
เนาะ
ก็มาบรรยากาศเนี่ยนั่งคุยกันนั่งกินกาแฟเอ้ยไม่ใช่นั่งกินไอ้
ช
ชา
น้ำ
า
ร้อน
ชา
ก็ทำแผ่นต่อแผ่นจริงๆนะเพราะมันไม่สามารถทอดแบบ
เราเห็นโรตีแผ่นนี้แล้วเรารู้สึกแปลกมากเลยค่ะเพราะว่า เขาไม่เอาเป็นแผ่นนะเขาเอาเป็นก้อนเลยอ่ะ
มาแล้วสองช่อง
ซ้อนครับ เราจะเลือกช่องไหนครับ
เอาสาม
เขาเอาเป็นก้อนแป้งลงไปเลยนะ เย้
ต่าง <laughs> ถ่ายกันเองแล้ว
คุยกันรู้เรื่อง
อันนี้ถ่ายกันเองแล้ว
Where from?
Thailand yeah
Thailand. China.
โอ้ China
อ๋อ
What's name?
น่ารักจัง
soft
Shop?
โรตี
Oh, that is very good.
อันนี้ใช้แป้งทั้งก้อนเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยว
เอา
ถ่ายตรงนี้
แล้วก็จะตบอีกเหรอ และเขาก็จะตบอีกนะคะ
ห่อชั้นใช่
เลย
เขาก็จะเอาโรตีมาวาง
ไหม
ห่อผ้าแล้วก็ตบ
ทำคลิป
ไป คนก็มากระจุก ว่าต่อไปต้องขยายไปถึงนู่นแหละ
แต่แกก็อย่างนี้อยู่นอกเนาะแต่แกไม่ได้ทำ
ได้แล้วจ้าโรตีนิ่ม
มาแล้วอันนี้นิ่มปะคะ
อันนี้ไข่
ได้แล้ว
อันนี้ไข่อันนี้นิ่มไหนขอดูไข่หน่อยสิ
นะขอดูไข่
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอดูไข่
โรตีไข่
โรตีไข่ไม่ใช่ขอดูไข่
อันนี้โรตีไข่นะฮะโรตีไข่
โรตีไข่
โรตีนิ่ม
โรตีนิ่มที่เขาบอกว่าต้องทุบ
อันนี้โรตีนิ่ม
โรตีน่วม
ตอนนี้โอ้โห
เอาเลย
ช้อน
ฉ่ำๆเลยนะฮะ
อะไรฉ่ำคะนมใช่
โรตีสะท้อนครับ
นมฉ่ำ
ไหมคะ
ฉ่ำๆมาเลยทีเดียว
ๆหอม
อาชิมสักคำหนึ่งก็แล้วกันนะ ให้คุ้มกับการมานั่ง
จะรอดูว่าจะคำไหม
ไม่ขำแน่นอน
ทำไม
ก็นุ่มเลยนุ่มนุ่มนุ่ม
ขออีกคำ แล้วขออีกคำไหม
เอาเชิญเชิญตามสบาย
โจไป
ประธานได้เปิดงานแล้ว
โอเค
ทำ
ทำตะละลำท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 ำ
ได้รอบเดียวนะเพราะว่าต้องต่อคิวใหม่
ถ้าอร่อยก็ไม่สามารถ
แต่นิ่ม
20 นาที
แต่ก็นิ่มจริง
ถ้าอร่อยก็พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ
แต่นิ่มจริง
นิ่มจริงพี่
นิ่มจริงเลยใช่ไหม
นิ่มการันตี
เอ้ากินนิ่มไปแล้วเหรอ
โรตีไข่นิ่มกินละ
โรตีไข่ โรตีเรานี่แหละ
ถือว่าสมคำล่ำลือ
ไอ้นิ่มคืออย่างนี้มัน
ดูซิสมการรอคอยมา 20 นาทีจริงๆ
จะมีโรตี โรตีกรอบโรตี
หรือเกินกว่านั้นก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
ไอ้มันนิ่มมันจะแบบ หรือมันไม่ใส่น้ำมัน
วิธีการตบ
น้ำมัน
แป้งนิ่ม เขาบอกเขาตบให้นิ่มนะคะ
อันนี้มันกินแล้วเหมือนไข่เจียวอ่ะ
นี่แหละครับ สูตรทำโรตีนะ เราก็เห็นโรตีเนี่ย
ล่ำลือไปทั่วโลก
มากมายหลากหลายนะแต่ว่า เขาก็มีเสน่ห์ของเขาอันนี้อะไร อ๋อนี่โรตีกรอบเอา มีโรตีนิ่มโรตีไข่แล้วก็
โรตีกรอบ
มาถึงโรตีกรอบครับ
โรตีกรอบเนี่ยเอามือเลย
แถวนนท์
มือจับให้เป็นกรอบ
ทำก่อนที่พาไปปั่นนะแล้วก็ไปนั่งมันชื่อร้านอะไรพี่จำไม่ได้ร้านนี้ที่มีอยู่ร้านหนึ่ง
เราไปร้าน
กรอบกรุบกรับเลย
กรอบกรอบบางบาง
จานละ จาน
บางบางกรอบกรอบ
เชื่อไหมว่าเรากินไปกี่จาน
ก็ถือว่าเป็นแบบ
เรากินไปประมาณ 20 จาน
สมแล้วอะสมคำล่ำลือ
ไอ้
ว่ามากระบี่ต้องมากินเนาะสมคำล่ำลือ
ให้จูกินไปสี่ชิ้นมันทำไงรู้ไหมจานเท่านี้
ก็ขายแผ่นละ30 บาทนะคะ
มันใช้เวลาเนาะมันใช้เวลาประมาณนี้กว่าจะมาแต่ละ
ใครนะบอกว่ากินคำเดียว
ไอจูนี่นะมันเอาส้อมนะ
ใครนะ
จิ้มไปตรงกลาง
ใครนะใคร
คำเดียวเลิกเลย
เอาไปของน้องแล้ว
เอาไปทางน้องๆเดี๋ยวกินไม่หยุด
เอาเลยเพื่อนนั่นแหละระวังระวังระวังเพื่อนก่อน
พอแล้ว
อ่ะ
กำลังเมาส์มอย
สั่งใหม่
เป็นไงคะ
กินโรตีนุ่มไป20 จาน แม่เจ้า
เป็นไง
อร่อยดีนะ ก็อร่อยอ่ะ
อร่อยแตกต่างใช่ไหม
ถึงว่าเขามานั่งทำไมมานั่งทานดึกๆดื่นๆ
ทุกคนอดทนรอ20 นาทีนะคะเป็นอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้คิว
20 นาที
20 นาทีเขาแม่นมากนะเมื่อกี้เขาบอก ยูทูบเบอร์ชาวจีนบอกว่า20 นาที
นี่ทั่วไป
ก็20 นาทีจริงๆค่ะเพราะว่าเราก็ 20 นาที
ขอลาออกจากวงการลดความอ้วนนิดหนึ่ง ชั่วคราว
คุณเข้าตอนไหนคะ คุณเข้าได้กี่วัน
เข้าเมื่อเช้า ตอนเย็นลาออกแล้ว
เนี่ย ขอขำหน่อยเข้าเมื่อเช้าออกตอนเย็นแล้วใครจะรับเขาทำงานมาเนี่ย
โอ้
รถ มันคนละกระเพาะ
เมื่อกี้
อนาโตมี่เราเหมือนกัน
ดูสองคน
ไม่สงสัยว่า
แจ็คก็ไม่ไหวใช่ไหมแจ็คไม่ไหวแสดงว่า
มาทางดีแล้วอะไรอย่างนี้มันไปไม่ไหวแล้วหวั่น
โอ้โหดับกับออนนะคะเอาสู้ๆค่ะ
ไม่มี
บอยันเลยจ้า
กินแม่ กินแม่อิจฉากินอะไรกินแม่อร่อยมาก
<laughs>
กินแม่อิจฉาแม่อร่อย
สองคนนี้อย่าจับคู่กันนะ
ก็มีความสุข
ทำให้เราอยากกินด้วยเลยอ่ะ
เขามีความสุขกับการกินมาก
รู้จักไหมครับพี่บิ๊กแบ็ค
กันน้ำท่วมได้นะคะบิ๊กแบ็ก2ถังเนี่ยค่ะ เกลี้ยง เรื่องกินไว้ใจเรานะฮะ
กินได้เป็นของเรา
ไม่เป็นมื้อเช้าเราก็จะสู้อยู่หรอกนะ
แล้วมื้อเช้าก็ไปหาที่อื่นกินนะ
เช้าเช้าเหรออ๋อเช้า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 ก็ต้องโรตีนะครับโรตี